สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะกับเจสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาล นี่เลยค่ะ แจ่วปลาร้า น้ำมัน <laughs> นึ่งปลานิลค่ะ อ้วน นัวนัว ข้าวเหนียวคุยพี่น้องคุยคุย แจ่วปลาร้ามะเขือเทศค่ะ นัวมาก บางจุ้ง อันนี้ม้วนไว้เป็นคำๆเก๋ๆอืม อันนี้น้ำมันออสเตรเลียค่ะ ซื้อมาค่ะคนไทยเพิ่นไปเก็บ สาวอ้อมอุดร อันนี้น้ำมันฝรั่ง อืม ส่วนอันนี้ แกงเห็ดเผิ่งขมค่ะ ไปย่างออกกำลังกายมื้อเช้าได้มา แกงกินเอง ใส่หน่อไม้ <coughs> อ่า อืม สถานกุปุไม่แห้งยาวยิว อันนี้คือฟักจานบินค่ะ กินสดได้ เอามาใส่แกงหน่อไม้คล้ายๆยอดอ่อคล้ายๆฟักทองอ่อนค่ะอืม แกงเห็ดเผิ่งขมตะมุตะมิอ๋ออย่างนั้นมั้ย อย่างนั้นมาจ้ะ แซ่บ นี่ตอนนี้สุดแซ่บพี่น้องเฮ็ดจังไหนจังสีจอย ไปย่างออกกำลังกายกับไปได้พี่น้อง อืมแต่ว่าก็กินได้หลาย ก็เลยบ่ได้จอย อันนี้หน่อไม้ นี่ปลานิ่น อืม แจ่ว อืม ใช้ตอนปลาแดกนี่ ปลามาเป็นตัวๆเลยค่ะ ตัวเล็กๆตะมุตะมิ โอ้ยวันพ่อ สุขสันต์วันพ่อนะคะ ข้าราชการก็หยุด นักหน่อยก็ไม่ได้ไปโรงเรียนอืม พ่อหาพ่อ พ่อปัจจุบัน พ่อเป็นอย่างโอนเงินไปให้แล้ว <laughs> ปัจจุบันก็คือบ่ได้คุยกันเนี่ย นั่งมาใส่โทรศัพท์นั่งอินดี้ เข้าใจอ่ะอินดี้อินดี้คือลูกลูกอินดี้คือพอเอาเอาตรงวางท่านค่ะ อืมเจ้าจะกินอีหยังเนี่ย พี่หนึ่งป่า จะปลา <laughs> แล้วก็ เห็ดเผิงขุมค่ะ